พาคุณนายเที่ยวนะครับ วันนี้พาคุณนายมาเที่ยวที่โคราชนะครับ พามาพักที่โรงแรม อ่าเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ โคราช สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพักที่ไหนครับเนี่ย
โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์โคราช
อยู่โคราชเทอร์มิอยู่ที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันนะแม่เนาะ โรงแรมนี้เรามาหลายรอบแล้วนะครับ ห้องก็จะสะอาดสะอ้านมากนะครับ มีโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะครับ แยก มีไดร์เป่าผมนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ครีมล้างมือ ครีมอาบน้ำ โลชั่นนะครับ hand lotion body lotion นะครับ ทุกคนจะไม่เห็นสายฉีดชำระนะครับ เพราะว่าเป็นที่ฉีดอัตโนมัตินะครับ เราก็จะมีที่นั่งสำหรับใส่รองเท้านะครับ อันนั้นคืออะไรครับคุณนาย
รองเท้าใส่ในห้อง
รองเท้าใส่ในห้องด้วย มีน้ำให้ด้วยนะครับ สองขวด
มีน้ำข้างนอกอีกสองขวด
น้ำข้างนอกอีกสองขวด กาต้มน้ำร้อน ไมโครเวฟนะครับ โรงแรมไหนมีไมโครเวฟบ้าง ที่นี่มีไมโครเวฟนะครับ มีหมดนะครับ ทั้งชา กาแฟนะครับ ถังน้ำแข็งนะครับ เผื่อใครซื้อ soft drink มา มากินที่ห้องนะครับ ทีวี เตียงนอนเป็นเตียงคู่นะครับ ชอบปลั๊กไฟมาก มีปลั๊กไฟหัวเตียง ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วมีโต๊ะ ทานกาแฟนะครับ โคมไฟหาหนังสือนะครับ นะครับ กว้างมากนะครับ อยู่สบาย ข้างนอกก็จะมองไปเห็นวิวเมืองโคราชนะครับ